ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ยอนุมัติให้ความเห็นชอบในการงดเก็บค่าผ่านทางในช่วงวันหยุดยาวทั้งช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมค่ะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางนั่นเองอย่างที่บอกไว้นะคะว่าในเมื่ออยากจะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องมีหลายปัจจัยที่เข้ามาช่วยกันโดยเมื่อวานนี้นะคะเท่าที่เราได้รับทราบข้อมูลกันมาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบค่ะก็บอกถึงรายละเอียดในเรื่องของของขวัญที่คณะรัฐมนตรีมอบให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเวลานี้นะคะนั่นก็คือการลดจัดเก็บยกเว้นค่าผ่านทางด่วนช่วงวันหยุดยาว 18-23 พฤศจิกายนค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์สาย 7 กรุงเทพชลบุรีพัทยาและสาย 9 บางปะอินบางพลีพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนช่วงวันหยุดราชการต่อเนื่องรวม 12 วันแบ่งออกเป็น 2 ช่วงตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีของวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 อันนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะส่วนอีกช่วงหนึ่งค่ะตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีของวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 14 ธันวาคม 2563 ค่ะซึ่งการยกเว้นค่าธรรมเนียมที่ว่านี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดและอำนวยความสะดวกในการเดินทางช่วงวันหยุดยาวให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็มีส่วนช่วยในการสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและมีความคล่องตัวมากขึ้นด้วยยังไงก็ตามในส่วนของทางพิเศษบุรพาวิถีทางพิเศษสายบางนาชลบุรีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.นั้นอันนี้เป็นอำนาจการพิจารณาของคณะกรรมการบอร์ดกทพ.ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานจากกทพ.นะคะแต่ว่าในเบื้องต้นก็น่าจะได้รับการยกเว้นค่าผ่านทางเช่นเดียวกันค่ะรายงานจากกทพ.แจ้งว่าในการประชุมบอร์ดกทพ.เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาที่ประชุมมีมติเห็นชอบยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษบุรพาวิถีทางพิเศษสายบางนาชลบุรีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ช่วงวันหยุดยาวเดือนพฤศจิกายนรวม 6 วันและเดือนธันวาคมรวมอีก 6 วันก็เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนในช่วงวันหยุดยาวเพื่อท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมและตามนโยบายของรัฐบาลนั่นเองค่ะ